เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS
เป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงคุณผู้ชมที่มากความสามารถแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยต้องบอกว่าพร้อมกับเหล่าแฟนคลับนะครับสำหรับหนุ่มวินเมธวินนะครับพร้อมกับแฟนคลับคุณผู้ชมหอบอุปกรณ์การแพทย์บริจาคถึงหนึ่งล้านบาทด้วยกันนะครับ
อืม
ให้กับโรงพยาบาลสุกริมนะครับงานนี้เนี่ยต้องบอกว่าพร้อมกับแฟนคลับเลยนะครับบริจาคตู้อบทารกแบบเคลื่อนย้ายหนึ่งเครื่องนะครับ
ค่ะ อืม
เครื่องติดตามสัญญาณชีพจำนวนห้าเครื่องนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมอบให้แก่โรงพยาบาลเขาสุกริมซึ่งงานนี้เนี่ยนายแพทย์พิริยะพิบาลกุลนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขาสุกริมเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณนะครับสำหรับน้องวินเมธวินแล้วก็แฟนคลับนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าน้องก็มีการบริจาคแบบนี้นะครับให้กับโรงพยาบาลที่จังหวัดระนองแล้วก็โรงพยาบาลที่ชะอำนะครับก็เป็นหลักแสนเหมือนกันนะครับและที่ดีใจไปกว่านั้นต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยยอดเพลงเนี่ยตอนนี้สามล้านวิวแล้ว
อืม เบอร์ อืมค่ะ อืม ค่ะ ยอดเพลงที่น้องกำลังร้องเพลงอ่ยู่ถูกไหม
ใช แค่ไหนก็ใกล้
อุ้ยเลิศจังเลยอ่ะ
สามล้านแล้วจ้าตอนนี
อยากจะให้คุณผู้ชมมองมาที่สายตาของคุณหมอคุงด้วยนะเวลาอ่านข่าวน้องวินเนี่ยเหมือนน้ำตาจะไหลปลื้มปริ่ม
้ อ่า ใช่ไหม เออ คุมกระตุย
นะเธอปลื้มปริ่มมากกับการที่น้องเนี่ยก็คือช่วยเหลือสังคมเอาเขาเรียกว่าเอาพลังด้านบวกของตัวเองเนี่ยนะรวบรวมแฟนคลับรวมไปถึงค่ะรวบรวมกำลังทรัพย์เพื่อช่วยเหลือบุคคลอื่นๆที่ด้อยโอกาสกว่าหรือว่าบุคคลที่กำลังรอโอกาสอยู่
คุมกระตุย เออ อ่า ครับ อืม ซึ่งต้องบอกว่าในสถานการณ์แบบนี้คุณผู้ชมนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเหล่าศิลปินดาราหรือแม้กระทั่งตัวน้องวินเองหรือแฟนคลับเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียง
อืม อืม
ที่สามารถช่วยในเรื่องอะไรก็ได้เพื่อประโยชน์แก่สังคมของเราก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีวันนี้เราก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
ค่ะ อันนี้คือดี อืม ใช่ก็อยากจะให้ดารานักแสดงหลายๆคนทำแบบนี้นะ
อ่า ครับ อืม
เราเราจะได้มีความสุขโดยทั่วหน้ากัน
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS